สวัสดีค่ะ หมอป่องทันตแพทย์หญิงกองการกาญจนาวัฒนานะคะ วันนี้ก็จะมาแนะนำคลินิกฮาชิของป่องจริงคลินิกฮาชิของเรานะ จุดเด่นของเราอ่ะก็คือเราใช้คุณหมอรุ่นใหม่ อุปกรณ์ทันสมัยเราไม่เคยลดเกรดและอีกสิ่งสำคัญหนึ่งอีกอย่างหนึ่งที่เราตั้งใจจะให้คลินิกเป็นจุดขายของคลินิกนะก็คือการซื่อสัตย์กับคนไข้ค่ะฮาชิเนาะต้องซื่อสัตย์กับคนไข้ก็เราต้องจริงใจแล้วก็จะเห็นว่าเครื่องอุปกรณ์ที่ป่องใช้เนี่ยในเติมตลอดไม่เคยเดือนเติมทุกเดือนมีมีมาใหม่ๆเรื่อยๆทุกเดือนนะคะ ซึ่งเทคโนโลยีพวกนี้ก็จะมาช่วยในงานทำฟันทำให้มัน smooth มากขึ้น มันเป๊ะมากมันเป๊ะมันปังมากขึ้น โดยจะเห็นว่าที่คลินิกเนี่ยก็จะลงตัวทั้ง ซี ดี ซี ที สแกนนะคะสำหรับงานรากเทียมตัวทำตัวแลบดิจิตอลของเราเองนะคะในการดีไซน์วีเนียร์ดีไซน์ครอบฟันรากเทียมต่างๆ พวกนี้ก็จะช่วยมาทำให้งานมันเป๊ะมากกว่าเดิมนะคะ ทุกอย่างอุปกรณ์ทุกอย่างเนี่ยอันไหนที่ต้องใช้แล้วทิ้งเนี่ยที่นี่ก็คือทิ้งเก็บทิ้งเรียบหมดใช้เคสต่อเคสทั้งนั้นเลย นอกจากเราจะซื่อสัตย์คนไข้เนี่ยเราก็จะไม่ใช้ของลดเกรดเลย โดยที่ว่าโปรโมชั่นอะไรอาจจะไม่ค่อยดีสู้คนอื่นก็ไม่ค่อยได้ การตลาดก็จะไม่ได้ลงมากเนาะแต่ว่าที่เนี่ยเราพนักงานของเรานะ เราไม่เคย train ให้พนักงานแบบมาขายคอร์สขายการรักษา จะเห็นได้ว่าทุกเคสเนี่ยต้องเจอคุณหมอก่อนได้รู้ว่า ปัญหาแต่ละปัญหาของที่คนไข้ที่จะมาแก้เนี่ยเป็นการรักษาไหนที่ควรจะเหมาะสมกับคนไข้แต่ละเคสมากที่ไม่มีนโยบายอัดเคสให้คุณหมออย่างนั้นจะไม่มีการให้คนไข้มาอัดอัดอัดกันเราทำให้คุณหมอเนี่ยต้องเร่งทำงานนะคะคลินิกก็จะจำกัดจำนวนเคสให้คุณหมอแต่ละท่านได้ทำงานได้อย่างเต็มที่ด้วยค่ะก็อยากให้มั่นใจคลินิกฮาชิได้เลยนะคะ ก็เป็นทีมเพื่อนๆของป่องเองที่จุฬาหลายๆ มหาลัยเนี่ยมาชวนชวนกันมาทำนะคะ เพื่อนๆเนี่ยก็จะมีทั้งที่ไปต่อเฉพาะทางหรือเรียนเฉพาะทางอยู่ค่ะแล้วก็จะเป็นทีมทันตแพทย์ที่รุ่นใหม่ไฟแรงเนาะให้คำปรึกษาได้รู้สึกว่าคุยกับคุณหมออย่างเข้าใจคุยกันเป็นกันเอง มีอะไรซักถามได้ตลอดคุณหมอเขายินดีตอบค่ะ แล้วก็เป็นคุณหมอที่ยังอยู่ในวง academic ยังอยู่ในวงวิชาการด้วยเนาะอันนี้ก็เป็นจุดขายอีกจุดหนึ่งค่ะของคลินิกเรา